เขาพูดอะไรของเขา โน่นไปถ่ายอยู่ตรงนี้นั่ง ตัวเบลเลอร์เลย นั่งอยู่
长沙酱板鸭好吃不贵，免费试吃，免费品尝，欢迎大家一起来品尝一下哦。试一下尝一下哦。长沙酱板鸭好吃不贵，经济实惠，欢迎帅哥美女。
是的，
ชอบชิม
是的，
แต่ตอนนี้เฮียไม่เอา
这是入口不辣后劲辣的一款，店里还有一款不辣的，两种口味可以搭哟。姐姐你可以看一下，我们还可以邮寄的，可以多尝多试的哟。
ร้านขายเป็ด
店里还有不辣的，可以看一下哟。
สนใจอะไรหมูแผ่น
ไม่ใช่นะไม่ใช่หมูแผ่นนะ อ๋ออันนี้ชิมได้นะ
เนี่ยก็ชิมเป็ด ร้านขายเป็ด
ลองชิมหน่อยครับลองชิมหน่อย เดี๋ยวลองชิมดูหน่อยนะว่าอร่อยหรือเปล่า ชิมดู เผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ด
ไปต่อ
เม็ดบัว
เมื่อกี้ที่เราถ่ายในร้านนี้ป่ะ
เออไม่ใช่ของเราอยู่ในนู่น
ไม่ใช่นะ เขาหาบไปเรื่อยรู้ป่ะพอตำรวจมาปุ๊บเขาก็เคลื่อนย้ายไปรู้ป่ะ
เม็ดบัวเลยเด็เม็ดก็ลูกย้ายใหญ่เนาะ
อืม
เห็นฝักนิดเดียวเนี่ย
มีคนซื้อ อืม ถ้าอยู่บ้านเราก็น่ากินนะเนาะ เม็ดเบ้อเร่อเลย ซื้อเสร็จร้านพวกนี้เขาก็ไม่ได้จ่ายเงินสดหรอก นี่สแกนตึ๊ด นะจบ อืม ตะกร้าหนึ่งเท่าไหร่ก็ไม่รู้ <coughs> อากงปอกให้เสร็จเลย
แล้วเท่าไหร่ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
เอาอะไร
นึกว่าเทให้หมด
เออ เอาไปชั่งเหรอ เอาไปชั่ง เนี่ย อันนี้ก็ซื้อ เสร็จไปแล้ว ขายได้นะ ขายได้